นี่คือทางขับรถกลับบ้านนะคะ ก็จะเป็นทางลูกรัง มีทั้งดิน มีทั้งหญ้า ยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ บ้านก็ไกลจากสวนนะคะ อะไรอ่ะ ทิวทัศน์ทุ่งนา แล้วก็ด้านหลังก็เป็นภูเขานะคะ น่าท่องเที่ยวมาก บ้านนาของฉัน อย่าลืมติดตามช่อง Elliesmilewonderful ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการกดกระดิ่งกดติดตามนะคะ จุ๊บๆ